สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนฟ้าอีสานล่าสุดประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็อัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนให้ฟังเนาะว่ามีฝนอยู่ไสแน่ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ล่าสุดจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น โคราช และก็บุรีรัมย์ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับเรดาร์ฝนล่าสุดจ้าตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ปกคลุมพื้นที่อำเภอหนองวัวซอ อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ด่านซ้ายภูเรือวังสะพุง ภูกระดึง จังหวัดเลย หนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เวียงเก่าเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ส่องดาว จังหวัดสกลนคร เขาค้อ จังหวัดชัยภูมิจ้า ถัดมาอัปเดตในส่วนอีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ในเขตสปปลาว สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า